สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ วันนี้บ้านไร่วังพยอมก็จะมาเก็บผักสวนครัวแล้วนะคะ ตอนนี้งามมากๆเลยนะคะนี่ค่ะ ตอนแรกเพื่อนๆเล่นใจไม่ดีเหมือนกันนะคะ บอกว่า ผสม น้ำหมักผสม น้ำขี้เถ้าเข้มข้นจัด บอกว่าให้ลดลงหน่อย ฉีดบ่อยๆ เดี๋ยวก็ก็หายไปเอง อันนี้ก็บ้านไร่วังพยอมก็ขอบคุณนะคะ ที่มีความห่วงใยกัน แต่ก็เป็นประสบการณ์ของบ้านไร่วังพยอมนะคะ ถ้าเอาไม่ไหวจริงๆก็ใช้อย่างรุนแรงเลยครั้งเดียวนะคะ ก็ล้างบางไปเลยนะคะ แต่เขาก็จะเจริญเติบโตขึ้นด้วยการฉีดพ่นฮอร์โมนไข่กับจานด่วนคือน้ำนมหมักของบ้านไร่วังพยอมนะคะ ก็เป็นสูตรของบ้านไร่วังพยอมที่ได้ร่ำเรียนมาจากอาจารย์นะคะ ก็ใช้สูตรนี้มาตลอดนะคะ ก็แก้ไขปัญหาได้ นี่ค่ะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ นี่คือผักชีของบ้านไร่วังพยอมนะคะ เดี๋ยวจะถอนให้ดูนะคะ นี่ค่ะ นี่คือหนึ่งต้นนะคะ นี่ค่ะ งามๆแบบนี้นะคะ อวบๆน่ากินไหมคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ เราก็จะเด็ดแบบนี้นะคะ ตอนนี้ก็ต้นผักชีก็เริ่ม เรียกว่าใกล้แก่นะคะ กินได้เต็มที่โดยที่ถอนไม่ต้องเลือกแล้วนะคะ นี่ค่ะ ใหญ่ๆอวบๆแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ ต้นหนึ่ง ต้นหนึ่งก็ประมาณฟุตกว่าๆนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็จะเด็ดแบบนี้นะคะ ถอนไม่ต้องกี่ต้นนะคะ ถอนเยอะไปเดี๋ยวกินไม่หมดก็เน่านะคะ อันนี้พอดีเลย จะถอนเอาไปฝากคุณยายข้างบ้านนะคะ <coughs> วันนี้ถอนตอนเช้านี่ค่ะ นี่แค่สี่ต้นนะคะ นี่ค่ะ ถ้าเราไปซื้อตลาดนะคะ ปัจจุบันนี้นะคะ ถ้าต้นใหญ่ๆแบบนี้ ใส่ปนกับหอมหนึ่งต้น สิบบาทนะคะ ตอนนี้ ถึงราคาจะลดลงมาแต่ก็ยังเรียกว่าสูงอยู่นะคะ ถ้าเราปลูกกินเอง ปลอดสารปลอดภัย ได้กินผักสดๆจากในสวนเราเองเลยนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆสิบต้นนะคะนี่ค่ะ หอบเบลเลอร์เลยนะคะนี่ค่ะ สวยสดงดงามนะคะ เดี๋ยวจะเอาไปใส่ก๋วยเตี๋ยว ใส่ราดหน้ากินกลางวันนี้ด้วย เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูอะไรนะคะนี่ค่ะ เห็นไหมเอ่ยแถมแถมแถม จ้าเอ๋ นี่ค่ะ ยังไม่หมดนะคะ ยังเหลืออยู่นะคะตัวบักเอฟเลยนะคะ นี่เห็นไหมคะเพื่อนๆนี่ค่ะ สวยไหมคะเพื่อนๆและอย่างนี้ถ้ายังเหลืออยู่แล้วจะรอดไหมคะ นี่ค่ะ ไม่ชัด นี่ค่ะเห็นไหมคะเพื่อนๆสวยสดงดงามนะคะยังมีหลงเหลือให้เห็นนะคะยังไม่หมดนะคะ อันนี้ก็ต้องใช้ตรามือนะคะถึงจะหมดนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาถอนหอมกันนะคะ นี่ค่ะ หอมต้นสวยๆกอใหญ่ๆนะคะ อันนี้ยังไม่มีเวลาจะลงปลูกใหม่เลยนะคะ ลดรายจ่ายไปได้เยอะเลยนะคะ ถ้าเราซื้อเขานี่ค่ะ สองกอแบบนี้นะคะหรือว่าสองหัวที่เราปลูกนะคะ นี่ค่ะ เขาจะขายให้เราประมาณสิบบาทนะคะแบบนี้นะคะต้นอวบๆใหญ่ๆอย่างนี้นะคะ แบบนี้ก็สิบบาทเหมือนกันนะคะ ถ้าเราซื้อเขาตอนนี้เราไม่ต้องซื้อเขาเราก็ประหยัดไปได้อีกเยอะเลยนะคะ นี่ค่ะ น่ากินไหมคะเพื่อนๆอวบๆแบบนี้ ผัดใส่หมูสามชั้น นี่ค่ะผัดใส่เครื่องในไก่ ผัดขิงใส่ต้นหอมนะคะนี่ค่ะ อวบๆแบบนี้น่ากินไหมคะเพื่อนๆนี่ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาตัดผักคะน้ากันนะคะเพื่อนๆผักคะน้างามๆต้นใหญ่ๆอวบๆนะคะเราสามารถที่จะเก็บกินได้แล้วนะคะ ตอนแรกเพื่อนๆก็ ใจหายใจเหี่ยวกันหมดเลยนะคะ กลัวว่า ผักของบ้านไร่วังพยอมเหลืองหมดเลย เพราะโดน น้ำหมัก อย่างรุนแรงนะคะ นี่ค่ะเดี๋ยวเราก็จะตัดแบบนี้นะคะ นี่ค่ะตัดดังกรอบเลยนะคะเพื่อนๆ สวยงามเลยนะคะนี่ค่ะ ตอนนี้ผักคะน้าก็ยังราคาสูงอยู่นะคะ เมื่อเมื่อวานนี้ไปส่งของ แล้วก็แวะเข้าไปดูในตลาดนะคะ ก็ยังราคาสูงอยู่ นี่ แล้วก็ตัดแบบนี้นะคะ ดังจวบไหมคะ นี่ค่ะ ตัดมาความกรอบของเขานะคะ กับพืชผักปลอดสารนะคะ นี่ค่ะ จะกรอบล้าวเลยนะคะ พอมีดลงต้นก็กรอบล้าวเลยนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ ผักเป็ดญี่ปุ่นของบ้านไร่วังพยอมนะคะ นี่ค่ะ งามพรึบๆเลยนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะตัดนะคะ คุณยายบอก ยังมีอยู่ไหม อยากกิน บอกว่าเดี๋ยวจะเก็บไปให้นะคะ ลืมเอากรรไกรมาใช้มีดตัด ยอดอวบๆแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ น่ากินมากๆเลยนะคะ เมื่อวานนี้ก็มี คุณตาอีกบ้านหนึ่งนะคะ ก็มาถามว่ามีต้นโหระพาไหม อยากได้ สั่งไว้สิบต้น ให้ชำไว้ให้ด้วย นี่ค่ะ เขาบอกว่าที่บ้านของเขาเมื่อก่อนมีเยอะ เดี๋ยวนี้สูญพันธุ์ไปเลย พอแล้งเข้า นี่ค่ะ เป็นไงคะเพื่อนๆ น่ากินไหมคะ ใส่กับมาม่าก็อร่อยนะคะ เพื่อนๆมาช่วยบ้านไร่วังพยอมเก็บนะคะ เดี๋ยวจะเอาไปฝากคุณยายข้างบ้านยิ่งตัดยิ่งแตกยิ่งกอใหญ่นะคะ นี่ค่ะ สวยไหมคะเพื่อนๆ ผักเป็ดญี่ปุ่น นี่ค่ะเพื่อนๆ ผักชี ผักชีสวยๆ ต้นอวบๆใหญ่ๆนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ต้นหอมนะคะ อยู่ข้างล่างมองไม่เห็นแล้วนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ผักเป็ดนะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็นผักคะน้านะคะ นี่ค่ะ ต้นอวบๆนะคะ เดี๋ยวจะหยิบให้ดูนะคะ ว่าต้นเขาใหญ่ นี่ค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ ใหญ่กว่านิ้วบ้านไร่วังพยอมนะคะ อันนี้ก็ เป็นผักคะน้าหวาน ฮ่องกงนะคะ กินอร่อยมากๆเลยนะคะ กรอบ ผัดอร่อยมากๆ ถ้าต้นเล็กๆนะคะ ที่เป็นแขนงเขาเอามาผัด ไฟแดงนะคะ ใส่น้ำมันหอยหน่อยนึง ใส่น้ำตาลตัดไปนิดนึงอร่อยมากๆเลยนะคะ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาตัดผักสวนครัวรั้วกินได้ของบ้านไร่วังพยอมนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ